ดู ใหญ่โคตร ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา ลายลายลาย ลายจะดูใหญ่จะดูใหญ่ จะดูใหญ่ โอ้ไปแล้ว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  โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ ยังเก็บปลาไม่เสร็จดีเลยโอ้ นินนิน ปลานิลนะ โอ้ถูกนิดเดียว โอ้จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ไอ้นินใหญ่นินใหญ่ ซ้ำซ้ำ โอ้ นินใหญ่นะ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามานะมันขึ้นตรงนั้นนะ ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย ยิงไปเกือบไม่ถูก มันล่องลึกอยู่ประมาณนั้นนะ แล้วมันก็ว่ายมานี่ โอ้ย เกือบหลุด นิลใหญ่นะ โอ้ตัวโลกว่านะ โอ้เข้าหัว ว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยวิ่งแรงเนี่ย นัดแรกเข้าหัวนะ ตัวใหญ่อะ ทำไงล่ะติดแต่เนี่ย โอ้ใหญ่มากอะ โลกว่า เกือบไม่โดน นัดแรกโดนหัวมัน มันโผล่มันมองหน้าอยู่นะ ล่องลึกด้วยนึกว่าปลาชะโด เอาไงล่ะตอนนี้ติดแหนกเลย ออกมาสิครับ ติดอะไรล่ะครับ โดนไปสองนัดเลยครับ รองเท้าบูทมันก็รั่วเนาะลงไปไม่ได้ โอ้ ไม่ใช่สามโลเลยเลยเนี่ย ป๊าดใหญ่มากเลยดูดิ นี่นัดแรกนะ นัดแรกเข้านี้นัดที่สองมันมองหน้าอย่างนี้นะ นึกว่าถูกนิดเดียวนะจริงๆถูก ถูกแบบอ่าเขาเรียกจุดสำคัญเลยนะ โอ้ สองโลขึ้นนะนะ ดู ใหญ่โคตร ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา ไปดู สามโลได้เนี่ย โคตรปลานิล โชว์หน่อย นานๆได้ทีหนึ่งนะ ไปหายิงตัวต่อไปดีกว่านะ อันนี้ก็จะเก็บใส่ถุงอะ ลายลายลาย ลายจะดูใหญ่จะดูใหญ่ จะดูใหญ่ โอ้ไปแล้ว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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ยังเก็บปลาไม่เสร็จดีเลยโอ้ หมดหมดเอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้เพิ่งเก็บปลา เพิ่งเก็บปลานิลเสร็จ มันเข้ามาสองตัวนะ มันเข้ามาสองตัวแล้วผมยัง ไอ้นี่ก็ยังเก็บไม่เสร็จ กระบอกนี่ก็ยังเก็บไม่เสร็จ แล้วอันเนี้ยพอดีกับโอ้ พอดีกระบอกนี้ใส่ปืนเอาไว้รีบหยิบปืน โอ้มันล่องเข้ามาสองตัวสงสัยมันได้กลิ่นปลานิลนะ มันได้กลิ่นปลานิลมันก็เลยเข้ามา โอ้ลึกละโอ้โหผม ปล่อยเข้าไปในกอไผ่อีกแล้วโอ้ ติดกอไผ่เลยตอนนี้ กอนั้นมันรกด้วยนะมันโอ้ลึกด้วย โอ้ลงน้ำอีกแล้ว โอ้ย ยังตื่นเต้นปลานิลใหญ่ไม่หายเลย มันล่องเข้ามาสองตัวนะปลาโดอ่ะไอ้ลายอ่ะ ตอนแรกมันล่องมาทางนี้นะ มันล่องมาสองตัวผมใส่ปืนไม่ทัน ใส่ปืนไม่ใส่นะใส่ปืนไม่ทันพอใส่เสร็จปุ๊บ หยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บมันเข้ามาตรงนี้พอดีมันได้กลิ่นปลานิลเนี่ย ปลานิลอ่ามันมีเลือดเนาะเลือดมันได้กลิ่นเลือดมันก็เข้ามาสองตัว อีกตัวหนึ่งยังอยู่ในกอไผ่อยู่เลยนะตัวเท่ากันนี่เลยนะ ผมก็เลย มันก็ล่อง พอยิงได้นะคืบหนึ่งนะความลึก มันโผล่มันยังไม่โผล่หรอกมันล่องเข้ามา ติดละ จบเลย สี่สิบเมตรครับ สบายสบายเลยครับ ไม่ต้องพูดกันเลยตอนนี้ งานเข้าแล้วครับ ติดอยู่ในกอไผ่เลยเดี๋ยวลงกันเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เออเดี๋ยวเนาะ ดูอีกตัวหนึ่งก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเพิ่งลงดีกว่าวะ ผมว่านะมัดไว้ก่อนดีกว่า มัดเอาไว้ก่อน ลูกก็ยังเก็บไม่เสร็จเลย เออมัดเอาไว้ก่อนดีกว่า ถ้าลงมันก็แตกหมายเนาะ โอ้ย ดึงเลย มันดึงนะ มันยังดึงอยู่นะเนี่ย ผมมัดก็ใส่ใส่ไก่ ต้นใน ต้นอ้อไว้นะอ่อนๆหน่อยนะเวลาเนี้ยมันหมดสายแล้วเนี่ยสุดสายแล้ว มันยังอยู่นะเมื่อกี้มันบ้วนอยู่ตรงนู้นนะ มันขึ้นฟองอยู่ตรงนั้นนะนะ มันขึ้นฟองอยู่ตรงปลายนะมันติดอยู่ มันขึ้นฟองอยู่ เดี๋ยวสักพักนะค่อยลงไปเอานะ มันยังไม่ตายนะ ไม่รู้ลงทางไหนนะ มันน่าจะติดอยู่ตรงนั้นนะมันขึ้นฟองอยู่ ตัวอื่นไม่น่าจะมีแล้วล่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าปลามันดิ้นแรงนะ มันก็คงตกใจตื่นหมดแล้วนะ เดี๋ยวสักพักก็จะลงไปเอาละ พยัคร์ รวมมิตรสวัสดีครับก็สวัสดีตอน ตอนนี้เลยเนาะเพราะว่า ลงมายังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ ยังไม่ได้ใส่ เปิดกล้องอะไรเลย เดินเข้ามาก็เห็นมันโผล่ โผล่ขึ้นมาปลานิลพอดีก็ ใส่ยางเอาไว้ก่อนเนาะ สไตล์ผมนะเวลาเข้าหมายอ่ะจะใส่ยางใส่ยางเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยแต่ว่ากล้องยังไม่ได้เปิดเลยนะยังไม่ได้เตรียมกล้องเลยนะ พอดีเวลาเราเข้าหมายนะสังเกตนะพอเราเข้ามาปุ๊บมันจะเจอปลาปั๊บเลยนะ ทีหลังอ่ะต้องเปิดกล้องแล้วก็ใส่ ใส่ใส่ยางไว้ให้พร้อมเลยแล้วก็เดินเข้ามาหมายที่เราจะเข้านะทุกครั้งผมสังเกตดูนะ พอเดินเข้ามาปุ๊บมันจะเห็นปลาปั๊บเลยนะบางทีเราก็ไม่ได้เปิดกล้องบางทีเราก็ไม่ได้เตรียมปืนเตรียมอะไรสักอย่างเลยนะ พอดีวันนี้ผมก็ใส่ยางใส่ลูกดอกใส่ยางไว้เรียบร้อยกำลังว่าจะเตรียมกล้อง มันก็โผล่หัวมาพอดีหันหน้ามามองงี้นะ ตอนแรกก็นึกว่าปลาชะโด เห็นมันโผล่มางี้ลึกนะประมาณศอกนึงอะน้ำมันใสอยู่ผมก็เลยกด กดลูกลงเลย นึกว่าไม่โดนหรอกตอนแรกอะเพราะว่ามันโผล่ขึ้นมาปุ๊บอะเห็นแล้วก็เล็งกดลงไปศอกนึงนะความลึกเนี่ยประมาณนี้แหละ ก็วิ่งแล้วก็ซ้ำนะปลานิลนะ พอวางปลานิล แป๊บหนึ่งนะ เตรียมกล้องปุ๊บ เอา มันชะโดสองตัวตัวใหญ่นะล่องมาเป็นคู่นะ เห็นใกล้ๆกว่านี้อีกนะมันเข้ามาข้างฝั่งตรงที่กระสอบปลานิลแต่ว่าผมเพิ่งเอากล้องใส่หัวเนาะ มันก็ล่องเข้าไป ผมก็ใส่ยางสักพักก็ล่องออกมา มันก็ไม่ได้โผล่นะมันเห็นเห็นตัวอยู่ตัวมันใหญ่ก็ยิงไม่ยากแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้นิ่งนะตามตามคลิปเลยนะ อาจจะ ยิงเร็วไปหน่อยนะเพราะว่ามันจะออกรัศมีไอ้ รัศมีการยิงแล้วเนาะเพราะว่ามันเลยไปหน่อยก็เป็นกอไผ่มันจะเข้ากอไผ่แล้วก็เลยยิงเลย เดี๋ยวเราลงไปเอาเลยนะ โม้มากไปหน่อย โอ้ลึกว่ะ ลึก ขออนุญาตลงน้ำเลยเด้อเจ้าที่ทางเจ้าทางเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อ ขออนุญาตลงเด้อพ่อปู่เอ้ย โอ้ โอ้ ยังใจอ่ะ ยาก โอ้ โอ้ใหญ่โคตรอะดูดิ ใหญ่มาก ดู ยิงเข้านี่พอดี เข้าเงี้ยงเดียว ใหญ่ ดูลูกงอเลย ลูกงอเลย เข้าแค่นี้นะ มันถูกกระดูกมันพอดี เข้าแค่เนี้ยถูกกระดูกมัน เขียวปือเลย สองตัวคู่กันเลยนะอีกตัวหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ ดู เขียวปีเลย ไม่รู้ถึง สี่โลมั้งผมว่านะ สี่โล ใหญ่ เหนื่อย ไป กลับบ้านเลยดีกว่า สองตัวนี่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวไปชั่งที่บ้านว่าได้กิโลนะ เปียกหมดละ ไป ไปชั่งที่บ้านผมสงสัยสองตัวนี้ใครหนักกว่ากันนะ เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านนะ วันนี้ก็ใช้ปีกค้างคาวนะมายิงทำเองนะ ไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวปือเลย โอ้ หนัก มาถึงบ้านแล้ว โอ้หนักมาก อ่ะเฟิร์นมาเทดิ เดี๋ยวให้น้องสาวเทให้ดูนะ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะดูกระมังนะ
โอ้ my god โอ
โอ้้ดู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  โอ้เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับโอ้โหใหญ่โคตรอ่ะ ชั่งปลานิลดูก่อนนะว่าได้กิโลนะ อ่ะ เดี๋ยวยกชั่งเลย ปลานิลนะ ได้กิโลนะ เอาตรงๆเลยนะ ได้ สามกิโลหนึ่งขีดนะ ปลานิลตัวนี้ตัวเดียวนะสามโลหนึ่งขีด โอ้ใหญ่มากอะดูดิ เดี๋ยวเราลองมาชั่งปลาชะโดอยู่นะ ตัวนี้นะ กิโลมันเล็กนะ ได้กิโลนะ สี่โล สี่โลแปดขีดนะ สี่กิโลแปดขีด โอ้อย่างใหญ่เลยดูดิ กิโลเล็กไปเลยดูดิ เปรียบเทียบกับขวดน้ำนะดู ใหญ่ไม่ใหญ่นะ นานๆได้ทีหนึ่งนะ โอ้สุดยอดเลยวันนี้ โอ้ใหญ่ ดู กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ใหญ่มาก หนัก